ลูกค้าอยากดูนกนะครับ ตัวนี้ 800 เป็น pied cobalt น่าจะ pied cobalt นะครับ แต่ pied นิดหน่อย pied หลอมแหลม นะ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น pastel olive นะครับ rump จะสีดำนะ สีออกเขียวมะกอก นะครับ ตัวนี้จะ ไปป้อนต่อได้ หรือถ้าขี้เกียจป้อนก็ เป็นพวกโตอย่างนี้เลยนะครับ นกค่อนข้างเชื่องนะครับ เพราะว่าเอามาป้อนแต่เด็กๆนะครับ บางคนเอานกมาดึงนกออกจากพ่อแม่ตอน ขนขึ้นแล้ว อย่างเงี้ยที่ด้วยความที่ตัวเองขี้เกียจป้อนเนาะมันก็เลยไม่ค่อยเชื่องนะครับ ส่วนตัวนี้ ติดจองไปแล้วนะครับ ตัวนี้นี่ ประมาณ 2,000 นะครับ แต่ติดจองไปแล้ว รอไปส่ง ส่วนตัวนี้เป็น mauve นะครับ ตัวนี้เป็น pied mauve Pied mauve นะครับ พวกนี้จะนกพวกนี้จะค่อนข้างเชื่องนะเพราะว่าผมป้อนมันตั้งแต่เด็กๆนะครับ ส่วนตัวนี้ไม่ได้ขายเขาฝากเลี้ยงตัวนี้ไม่ได้ขายเขาฝากเลี้ยงนะครับ ตามนี้เลยครับผม น่าจะมีตัวที่ชอบนะ